มาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense rate 10 และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆ อีก ในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เรามากันที่ทีมที่สุดยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยวลงแมวก่อนก็เพราะว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมศิษย์อาจารย์นะครับแห่งโลกวันพีชซึ่งเป็นอาจารย์ที่ทำให้ศิษย์เหล่านี้นะครับผมเป็นคนที่แบบยิ่งใหญ่ในอนาคตนะก็คือจากเด็กกระโปกนะครับผมโจรสลัดค่าหัวประมาณ 400-500 ล้านเอ๊ะหรือ300 ล้านวะน่าจะ300 ล้านนะเริ่มต้นน่ะมีพลังความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับผมจนขึ้นไปสู่ระดับจักรพรรดินะครับต่อยอดไปถึงระดับจักรพรรดิแล้วก็รองจักรพรรดิได้เลยนะครับทุกคนคือโคตรโหดนะครับต้องบอกว่าถ้าไม่มีอาจารย์2คนนี้ลูกศิษย์2คนก็จะไม่เก่งขนาดนี้ในวันนี้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือผู้มีพระคุณอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อาจารย์คนแรกที่เราเอามานั่นก็คือท่านอาจารย์เรลี่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเรลี่เนี่ยก็เป็นมือขวาของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์นั่นเองนะครับผมก็เป็นชายที่มีฮาคิทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิราชันฮาคิเกราะหรือว่าฮาคิสังเกตนั่นเองนะครับก็เป็นผู้ฝึกสอนให้กับลูฟี่นั่นเองครับทำให้ลูฟี่เนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ชายคนต่อไปนะครับผมอาจารย์มิฮอคนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอาจารย์วิชาดาบนะครับเนื่องจากว่ามิฮอคเนี่ยเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับเพราะว่าโซโลเนี่ยนะครับก็เป็นนักดาบประจำกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นฝ่ายต่อสู้นะครับแล้วก็โซโลเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสานฝันให้กับเพื่อนรักในวัยเด็กนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มิฮอคก็ยอมฝึกให้นะทั้งที่รู้ว่าโซโลจะฝึกมาฆ่าตัวเองนะครับแต่มิฮอคก็คงแบบว่าเออมึงฝึกยังไงมึงก็ไม่สู้กูหรอกเพราะกูเก่งมากอะไรประมาณนี้ก็นั่นแหละครับวันนี้เราก็เลยได้พาทีมนี้มานะครับนั่นก็คือทีมศิษย์อาจารย์โลกโจรสลัดนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเอาจริงๆลูกศิษย์เนี่ยก็เหมือนแบบอารมณ์ศิษย์จริงๆนะก็คือถ้าเอาไปเล่นในเกมจริงๆแม่งก็คงเหมือนไม่โหดมากอะตอนเนี้ยนะครับแล้วก็ที่จะแบกทีมนั่นก็คืออาจารย์นั่นเองนะครับทุกคนก็คือมิฮอคเนี่ยจะเป็นตัว damage หลักนะครับแล้วก็ให้เรลี่เนี่ยเป็นตัว buff ให้นะครับทุกคนบอกเลยว่า2อาจารย์เนี่ยลงตัวแน่นอนนะครับแล้วก็แบกศิษย์ไปด้วยนะก็น่าจะไปได้หลาย wave อยู่นะครับแล้วก็วันนี้เรามีตัวหาตัง2ตัวนะครับผมแล้วผมก็คิดว่าทีมนี้น่าจะไปได้ไกลเพราะว่ามิฮอคน่าจะวางได้ครบ8ตัวแล้วก็มี buff ด้วยบอกเลยว่าอลังการแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับทุกคนไปกันเลยเฮ้ยแล้วก่อนไปนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่าทีมนี้จะไปได้กี่ wave ทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าใครทายถูกนะครับไปกันทุกคนครับตอนนี้นะครับเสื้อช่อง Bew Pakorn นะครับก็เปิดวางขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งอยู่ที่ราคา 279 บาทนะครับซึ่งราคานี้นะครับก็รวมค่าส่งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็คือโอน 279 บาทเนี่ยรอรับเสื้อที่หน้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็เราจะเปิดรับจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับก็จะปิดการขายแล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบใส่นะเพราะว่าเสื้อรุ่นนี้เป็นเสื้อรุ่นแรกนะครับทุกคนแล้วก็เสื้อตัวนี้จะกลายเป็น limited ในอีกไม่ช้าและในส่วนของสมาชิกช่องระดับ UR นะครับก็สามารถแจ้งพี่เข้ามาได้เพื่อรับเสื้อฟรีเลยนะครับทุกคน ทุกคนก็ทักเข้ามาที่แฟนเพจ Bew Pakorn ได้เลยนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปโอเคเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเย้เค quest วิลิมแม่งมาแบบนี้เลยอย่างนั้นเลยแต่ว่าเราได้ไปแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้เราก็วาง Speed Wagon กันก่อนเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยว ระหว่างวาง Speed Wagon เราก็ไปคูณ2เลยแล้วกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะครับผมรีบให้บอลออกมาเลยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นอัปเดตใหม่นะทุกคนเราสามารถ speed ให้บอลออกมาไวกว่าเดิมได้นะครับทุกคนเยี่ยมไวไปไวไปไวไปแป๊บนึงช้าก่อนช้าก่อนเดี๋ยวเราวางแบบวางครบก่อนแล้วกันนะครับค่อยให้บอลออกมาเร็วๆตอนนี้ผมก็เก็บตังก่อนละกันนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่เราจะวางนะครับที่เราวางได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโซโลนะเพราะเรลี่เนี่ย damage เริ่มต้นเนี่ยน้อยมากนะครับถึงแม้ว่าวงเรลี่จะใหญ่ก็ตามแต่นะครับแต่ว่า damage เริ่มต้นน้อยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเอามาวางได้เพราะว่าวางไปก็ตีไม่แต่ว่าตีตายนะ damage 190เดี๋ยวเรลี่ตีตายเลยเฮ้ยหรือว่าเราจะวางเรลี่กันเลยทุกคนก็ได้อยู่นะเดี๋ยวผมลองวางอาจารย์เรลี่ก่อนเลยแล้วกันนี่ครับผมเรลี่จะได้ดูแบบมีบทบาทอะไรซะหน่อยนะครับนี่เราก็วางลงไปเลยเรียบร้อยเฮ้ยเรลี่ AOE ทั้งวงว่ะทุกคนเชี่ยผมนึกว่ามันจะเป็นแบบอุ้ยโคตรเอาครับลอยเข้าไปตีแล้วก็น่าจะใช้เป็นฮาคิราชันนะ นี่ครับใช้เป็นลูกเตะอันนี้น่าจะเป็นตอนที่สู้กับ อะไรนะไอตัวแสงมันชื่ออะไรคิซารุ น่าจะเป็น skill ที่ใช้สู้กับคิซารุนะครับ skill นี้ทุกคนโคตรเท่แล้วก็ตอนนี้มี orb ด้วยนะครับ damage ก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็น 220 แล้วก็ตอนนี้โคตร chill ผมบอกเลยเรลี่ AOE โหโคตรโกง <laughs> เป็นตัวต้นเกมที่แบบโกงมากนะครับทุกคนแล้วก็รับมือไหว chill เปิดมาแล้วก็ให้ราชานรกลุยเลยว่ะทุกคนโคตรเอาถ้าแบบนี้นะครับเราไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับตัววงตัววิ่งมาเหอะขอให้มาเถอะเรลี่เอาอยู่แน่นอนวงใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่มีใครรอดไปได้เพราะว่าตี6วินะทุกคนถ้างั้นตอนนี้นะครับผมจะ skip speed ไปเป็นคูณ2เลยละกันนะครับทุกคนให้มันรีบเดินรีบๆมาเรลี่จะได้รีบจัดการแล้วก็อัพ speed wagon ไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อัพขั้นเรลี่ไปหนึ่งขั้นเพื่อให้มันจัดการตัว powerful อาจารย์เรลี่ตีรัวๆเลยครับตอนนี้ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอย่างรวดเร็วทันใจโอ เคแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ wave 13 ได้อย่างรวดเร็วนะครับทุกคนโดยอาจารย์เรลี่คนเดียวแค่นี้เอาอยู่เลยยาวๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวแอร์ออกมาเนี่ยนะครับเราก็จะวางเป็นเอาลูฟี่หรือมิฮอคดีวะ เอาจริงๆลูฟี่ถ้าอัพขึ้นไปก็น่าจะเสียตังค์หลายบาทอยู่นะทุกคนผมคิดว่าผมจะเอามิฮอคนะครับวางข้างหลังแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยวางแล้วกันมอนมันยังมาไม่ไกลนะครับเราก็ปล่อยให้อาจารย์เรลี่เนี่ยจัดการตัวพื้นแล้วก็ปล่อยให้ตัวแอร์มันวิ่งไปซะก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเอามิฮอคมาอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับตัวแอร์ก็ได้มาอยู่ข้างหลังผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะวางมิฮอคลงไปเพื่อจัดการเลยนะครับดีอาจารย์มิฮอคมาแล้วใครมันจะผ่านไปได้ครับเรียบร้อยครับเจอนักดาบระดับหนึ่งของโลกของเราเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับอัพตันแล้วเราจะมาดู skill กันนะครับว่า skill ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนจัดไปโอเคแล้วครับทุกคนที่ wave 18นะครับผมก็18ทำไมกูชอบคำนี้จังวะ18โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาที่ wave 18 แล้วเราอัพตังค์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดู skill กันนะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะครับทุกคนที่ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้คือคอมมันกระตุกวะทำไมมันกระตุกง่ายจังวะขนาดโดน skill ของมิฮอคแค่นี้ก็กระตุกแล้วอ่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาอัพที่อาจารย์เรลี่กันก่อนเลยละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ skill จะเปลี่ยนยังไงเฮ้ย2ขีดก็เปลี่ยนเลยนะครับผมก็จะมาเป็น skill แบบทรงกรวยแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าอาจารย์เรลี่เนี่ยจะใช้ skill ไหนกันนะครับในการโจมตีเปี้ยงฮะ มันก็คล้ายๆเดิมป่าวะลอยลงมาทีนี้ก็ใช้เท้าเหมือนเดิมนะครับแต่เหมือนเบ่งพลังแล้วมันต่างกันยังไงอะเดี๋ยวลองตัวนี้ดิ เอ้า มันก็ skill เดียวกันนี่ทุกคนไอตัวข้างหน้าเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ทำอาจารย์เรลี่ให้หล่อๆเท่ๆหน่อยวะอ่ะไม่เป็นไรครับเราก็อัพขึ้นไปเลยอาจารย์เรลี่เปลี่ยน skill อีกแล้วครับทุกคน จะเป็นยังไงครับ skill นี้หรือมันแค่แบบเพิ่ม damage หรอ เฮ้ยไม่แล้วครับทุกคน skill นี้ก็จะเป็น skill อะไรวะเนี่ยขอดูชัดๆปึ้ม อุ้ยมี2 skill ด้วยทุกคนมีต่อยกับ skill อะไรอีกอันนึงอ่ะ อ้าวมันก็อันเดิมนี่หว่าเป็น skill ต่อยนะครับแล้วก็พลังออกจากมือเหรอไม่หรอกความจริงอาจารย์เรลี่ไม่น่าจะมี skill แบบนี้นะแต่ว่าน่าจะเป็นคลื่นพลังอะไรสักอย่างอ่ะคลื่นลมนะครับหรือไม่คลื่นลมก็จะเป็นแบบคลื่นของฮาคิราชันของอาจารย์เรลี่นะครับผมนี่ประมาณนี้เฮ้ยก็เท่อยู่นะครับก็ทำอาจารย์เรลี่มาได้ ไม่ได้โหดอะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับโอเคแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับอาจารย์เรลี่จะมี buff ด้วยนะครับซึ่ง buff ของอาจารย์เรลี่เนี่ยมันจะรีช้านิดนึงนะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ stat พื้นฐานของอาจารย์เรลี่นะครับมันสูงมากๆแล้วทีนี้การ buff 1ครั้งนะครับมันก็เลยถือว่าเป็น buff ที่ใช้ได้เลยนะครับเป็น damage ที่สูงพอสมควรแต่ว่ามันก็ไม่สูงเท่าเออร์วินที่สะสม stat นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ของอาจารย์เรลี่นะครับว่าจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับตอนกด buff นะทุกคนมาดูกัน one two three go ปึ๊บ ฮะ อาจารย์ ฮะ อาจารย์เรลี่กูไม่มี buff แบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเหรอเดี๋ยวนะขออีกรอบครับอาจารย์เรลี่ค่อนข้างที่จะข้องใจนิดนึงดูใหม่ดิทุกคนอาจารย์เรลี่กูมีอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยตัวนี้นะตัวที่2ตัวขวามือนะเราลองกดดูครับฟึบ อ่ะ ไม่มี skill อะไรเลยโหนึกว่าจะแบบแผ่รังทรงแผ่รังสีอะไรซะหน่อยโอ้โหไม่เท่เลยอ่ะอาจารย์อุตส่าห์เป็นอาจารย์เรลี่แท้ๆน่าจะทำให้แบบหล่อเท่หน่อยออสตาโหโคตรเศร้าถ้าแอดมินแวะมาดูคลิปนี้นะก็ขอสักหน่อยละกันนะครับผมแบบทำแบบเอฟเฟกต์ให้เรลี่สักหน่อยเดียวก็ได้บ้างจะได้หล่อๆเท่ๆหน่อยโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของท่านอาจารย์เรลี่นะครับผมแล้วก็อาจารย์เสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่โรโรโนอาโซโรกันก่อนเลยละกันนะครับผมในส่วนของโรโรโนอาโซโร skill นี้ก็น่าจะเป็น skill ที่ไม่รู้ว่าได้มาจากมิฮอคหรือเปล่านะแต่ว่าโซโลก็ใช้ skill นี้มานานแล้วเลยทุกคน skill 3ดาบนะครับผมคือจริงๆวิธีการฟาดฟันหรือกระบวนท่าเนี่ยก็คงไม่ได้มาจากมิฮอคหรอกทุกคนเพราะว่าโซโลมันใช้3ดาบและมิฮอคมันใช้ดาบเดียวนะครับแต่ว่าการฝึกของโซโลเนี่ยน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบรู้แก่นแท้ของนักดาบอะไรประมาณนี้แบบพวกสมาธิพวกฮาคิหรือว่าพวกพละกำลังอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้แหละผมคิดว่านะเราก็ไม่พูดมากดูต่อเลยแล้วกัน skill ของโซโลนะครับเราก็ up ขึ้นไปนี่ skill ต่อไปก็เป็น skill ที่โซโลใช้บ่อยแหละนะครับเป็นคล้ายๆกับพายุคลื่นดาบนะครับผมฟันออกไป แล้วก็ up ขึ้นมาต่อขั้นรองสุดท้ายก็จะเป็น นี่ครับลอยเข้าไปแล้วก็ฟาดฟันอันนี้ใช้แรงอำมหิตนะครับในการข่มศัตรูนะครับทุกคนโคตรเอาฟึบนี่เทจัดเทจัดแล้วก็อัพขั้นสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับ damage ก็อยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับในส่วนของโซโล damage ไม่เยอะเราก็คงได้เอาโซโลมาไว้ข้างหลังนะครับทุกคนเอ๊ะหรือว่าเอาไว้ข้างหน้าดีวะไว้ข้างหน้าก็ได้นะแบบเอามาเอา buff อาจารย์เรลี่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมมาข้างหน้าดีกว่าแล้วก็ในส่วนของอาจารย์เรลี่นะครับทุกคนผมคิดว่าเราน่าจะต้องวาง8ตัวนะครับผมแล้วก็ buff แบบ buff ทีละตัวทุกคนคือ buff หมดแล้วก็แบบคลิกทีละตัวทีละตัวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปเรามาดูลูฟี่ก่อนแล้วกันนะลูฟี่ลูกศิษย์อาจารย์เรลี่ผู้ได้การฝึกในการใช้ฮาคิราชันแล้วก็ฮาคิเกราะแล้วก็ฮาคิสังเกตมาด้วยนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็มาพัฒนาต่อนะครับจนเป็นนี่สเน็กแมนอะไรประมาณนี้นี่ครับหมัดสเน็กแมนตอนสู้กับทาตาคุรินะครับผมแล้วก็ skill ใหม่นะครับผม skill นี้จะเป็น skill แบบไหนวะ3ขีดต่อไปฟึบนี่หมัดสลับฟันปลา <laughs> หมัดสลับหมัดนี้ก็สวยนะครับผมร่างสเน็กแมนของลูฟี่แล้วเราก็ up ขึ้นไปอีกครับแล้ว up ขึ้นไป up ขึ้นไปแล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยร่างนิกะน่าจะมาแล้วนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมังงะก็อีกไม่กี่เดือนโอ้โหหลายเดือนอยู่นะ กว่าจะไปถึงโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับลูฟี่ขั้นนี้ขั้นรองสุดท้ายแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็จะเป็นหมัดมั่วนะครับผมตีไปมั่วนั่นเองแบบให้ศัตรูจับทางไม่ได้นะครับขนาดคนดูยังจับทางไม่ได้เลยตอนนี้โอเคเราก็ขายไปเลยครับลูฟี่เรียบร้อยในส่วนของมิฮอคเราก็ผมว่าเราคงไม่ต้องดูหรอกมั้งใช่ปะไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่าเราก็น่าจะเคยเห็นกันมาเยอะแล้วนะครับในส่วนของมิฮอคแต่ว่าเดี๋ยวผมจะย้ายมิฮอคมาข้างหน้านะครับทุกคนนี่มาในจุดที่มิฮอคเนี่ยสามารถตีได้ทั้งวงแล้วผมก็จะอัพมิฮอคอัพขึ้นไปเลยเหรอวะเดี๋ยวขอว่าอาจารย์เรลี่เสร็จก่อนแล้วกันอาจารย์เรลี่มาเลยครับ8ตัวครับอาจารย์จัดมาเน้นๆเดี๋ยวเราก็จะได้มาลองดูว่า8ตัวของอาจารย์เรลี่เนี่ยมันจะวน buff ทันหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่า cooldown มันนานมากเนี่ย cooldown ยังไม่หมดเลยทุกคนโอ้โหเราก็ได้แต่หวังว่าถ้า8ตัวเนี่ยอาจารย์เรลี่จะวน buff ทันนะครับทุกคนโอเคฮะเราก็โอ้โหมิฮอคตีแล้วดูดิพอมิฮอคตีปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าคอมค่อนข้างที่จะกระตุกขึ้นมาทันทีเลย โอ้โห เอาและตอนนี้มีปัญหาและทีนี้แล้วเราก็วางเรลี่ต่อโอเคครับจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันยังชิลอยู่นะมันยังแบบว่าไม่ได้ตึงอะไรเลยผมก็คิดว่าผมจะวางเป็นลูฟี่ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนให้มาจัดการตัวแอร์ให้นะครับเรายังไม่ต้องถึงขั้นมิฮอคก็ได้นะเพราะว่าคลิปนี้ก็คือเรลี่เป็นตัวเด่นเฮ้ยทุกคนผมรู้สึกว่า อัปเดตนี้มันค่อนข้างจะแปลกๆว่ะปกติก็คือคอมผมไม่เคย lag เลยนะเว้ยแบบลำพังแค่ skill ของลูฟี่หรือว่ามีฮอคอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือมัน lag ว่ะทุกคนเป็นไปได้ว่ะเฮ้ยอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรหรือเปล่าหรือว่ามันใช้สเปคสูงขึ้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนโอเคแล้วลูฟี่ของเราก็วางครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของลูฟี่โอ้โหดูค่อนข้างกระตุกเลยนะเนี่ยเชี่ยละโอ้โหกระตุกจัดเป็นไปได้วะเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันทุกคนทั้งนั้นแม่งกระตุกเกินว่ะถือว่าเราได้ดู skill ไปแล้วแหละทุกคนไม่เป็นไรแค่เดินยังกระตุกอะแล้วก็เดี๋ยวเราวางโซโลไว้ข้างหลังนะครับทุกคนเพราะว่าวงโซโลก็จะประมาณนี้แล้วก็ให้มันได้ buff เรลี่ด้วยพอดีนี่ครับเอ้ยพอดีเลยวงโซโลอะโอเคครับแล้วในส่วนของโซโลเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะเหลือแค่ในส่วนของมีฮอคแล้วนะครับทุกคนเราก็เก็บตังวางมีฮอคกันเลยตอนนี้ผมมี7ล้านน่าจะได้มีฮอคมาหลายตัวอยู่นะแล้วก็อัพขึ้นไปเลยครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะ skip ไปเลยไม่ใช่ skip เดี๋ยวก็คือปรับเป็นคูณ2ไปเลยนะครับให้มอนรีบออกมารีบ skip wave ไปเลยนะครับทุกคนโอเคจัดไปจัดไปมีฮอคมาแล้ว2ตอนนี้ wave 38เอ้ยจะ3แล้วว่ะยังไงก็มีฮอคครบแน่นอนครับทุกคนแล้วก็มีฮอค8ตัวพร้อมกับ buff อาจารย์เรลี่เรามาดูกันว่าจะไปได้กี่ wave ครับทุกคนเดี๋ยวไปตอนที่มันตึงมือแล้วกันตอนนี้คือเราจัดการได้ชิลมากนะครับไปกันโอเคล่ะทุกคนตอนนี้นะครับก็ wave ที่59นะครับผมตัวแอร์ก็ที่เริ่มที่จะออกมาแล้วนะครับแต่ว่ามันตายไปแล้ววะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับน่าจะมาที่ wave นี้แหละทุกคน น่าจะตายไปแล้วล่ะครับผมคิดว่านะเพราะว่าตอนนี้มีฮอกเรามีอยู่3ตัวนะครับก็คือถ้าออกมาก็โดนมีฮอกจัดการแน่นอนนะครับเราก็จะไม่ได้เห็นตัวแอร์แต่ตอนนี้นะครับผมเรามีตังอยู่ประมาณ8 ล้านแล้วตอนนี้นี่ไงตัวแอร์ออกมาแล้วแต่ออกมาก็คือตายเลยนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับขนาดมีฮอก3ตัวแล้วยังไม่ได้ buff เนี่ยทุกคน wave 60ก็คือโอ้โหดูเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆแล้วเราก็จะเอาตัง8ล้านนะครับมาวางมีฮอกต่อครับทุกคนน่าจะได้3ตัวเศษๆประมาณนั้นโอเคฮะแล้วตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด6ตัวตันนะครับแล้วก็ตัวที่7เนี่ยกำลังมานะครับแล้วก็มันยังไม่ตึงนะทุกคนถ้าเกิดว่ามันเริ่มแบบมอนมันเริ่มแข็งแกร่งสักหน่อยนึงนะครับผมก็จะเริ่ม buff เรลี่เลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ wave 61ก็คือเป็นเรื่องที่ชิวๆมากๆสำหรับมีฮอคนะครับบอกเลยว่ามีฮอคเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับระหว่างนี้เราก็เหมือนเดิมครับ skip ไปช่วงที่แบบเราได้กดเรลี่กันก่อนเลยแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมขอดูเอฟเฟกต์ก่อนดิเอฟเฟกต์มันจะแบบอลังการแล้วก็ทำให้เรากระตุกได้ขนาดไหนกันเฮ้ยไม่กระตุกแล้ววะเอ้า ไม่กระตุกเฉย อ้าวกลับมาปกติแล้วทุกคนเรียบร้อยนะครับโอเคไม่กระตุกแล้วนะครับเพราะว่ามีแค่ skill ของมีฮอคนะครับตอนนี้นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยสมกับเป็นอาจารย์ของโซโลแล้วก็เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับเอฟเฟกต์คือยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็ตอนนี้นะครับผมว่าผมปิดเอฟเฟกต์ดีกว่าดูมอนดีกว่าว่ามอนไปถึงไหนนะครับเราจะได้ประเมินสถานการณ์ได้ถูกต้องนะครับทุกคนโอเคแล้วเราก็อัพมีฮอคขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นตัวที่7นะครับผมว่า wave ที่ประมาณ70เนี่ยมีฮอคได้จะอัพตันได้พอดีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา skip ไปอีกสักหน่อยนึงแล้วกันตอนที่มอนมันเริ่มแบบสู้พี่ได้ครับน้องๆจัดไปโอเคครับทุกคนมาอัปเดตนิดนึงนะครับที่ wave 66นะครับผมสามารถที่จะอัพมีฮอคตันตัวที่7ได้แล้วนะครับเราก็วางลงไปเลยอัพขึ้นไปเลยนะครับ7ตัวตันแล้วตอนนี้แล้วก็มีฮอคตัวที่8กำลังจะมาครับทุกคนอย่างรวดเร็วทันใจวัยรุ่นนะครับทุกคนโอ้โหจะ wave 70แล้วมอนยังออกจากบ้านไม่ได้ครับน้องโหดเกินไปไหมครับ4ศิษย์อาจารย์นี้นะครับคือแต่ว่าถ้า4ศิษย์อาจารย์นะครับไปอาละวาดจริงๆในโลกวันพีซเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการอาละวาดที่แบบโหดร้ายมากนะครับก็คือแบบทหารเรือยกพลเรือเอกมาทั้งหมดเลยรวมจอมพลมาด้วยผมว่าน่าจะยังรับมือยากนะผมบอกเลยทีมนี้เพราะว่ามันมีแต่ปีศาจทั้งนั้นนะครับทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิครับตอนนี้คือผมไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะว่าที่ wave 70เนี่ยมอนยังเดินออกจากหน้าบ้านไม่ได้นะครับแม่งโคตรเวอร์ทุกคนแล้วแบบอาจารย์เรลี่เนี่ยยังไม่ได้ buff แม้แต่ครั้งเดียวนะครับไอ้เชี่ยโคตรโกงทีมนี้บอกเลยว่าของจริงนะครับไม่ต้องพึ่งอะไรทั้งนั้นไม่ต้องพึ่ง slow ไม่ต้องพึ่งหยุดเวลาทีมนี้มาได้ด้วยตัวเองครับบอกเลยทีมนี้มาจัดโอเคแล้วที่ wave 72นะครับผมก็อัพมีฮอคได้ตันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ตัวละครเราก็ตันหมดแล้วนะครับน่าจะรับมือมอนได้แบบชิลๆสบายๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ damage เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดอยู่ประมาณหลักโอ้โหอ่านไม่ทันประมาณ30ล้านมั้งทุกคนนี่ครับแล้วตัวแอร์ที่ wave 70กว่าคิดดูออกมาอย่างกับ wave 59เลยทุกคนแม่งออกมาแล้วก็ตายเลยครับโคตรเอาตอนเนี้ยไม่รู้จะบรรยายความโหดของทีมนี้ยังไงแล้วนะครับทุกคนโอ้โหก็รอดูแล้วกันว่าตอนไหนเนี่ยมอนมันจะวิ่งมาสักข้างหลังได้นะครับเราก็จะเริ่ม buff เลยนะครับทุกคนตอนนี้73ยังโคตรชิลและทุกคนดูสิครับตอนนี้นะครับผมกำลังจะผ่าน wave 49เอ้ย79กำลังจะไป80แล้วก็มา80ได้แล้วแบบโคตรชิลโดยที่แบบบอลออกมานิดเดียวก็ตายนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้มอนมันเริ่มแข็งแกร่งแล้วเดี๋ยวเราหยุดนะครับแล้วก็ buff อาจารย์เรลี่เพื่อดันมอนกลับไปก่อนละกันนะครับทุกคนนี่จาก damage มิฮอคนะครับ2ล้านกว่าใช่ป่าวะหรือว่า3ล้านวะจำไม่ได้แต่ว่า2ล้านกว่าแล้วมั้งตอนนี้มาอยู่ที่6ล้านแล้วนะครับอันนี้คือได้ buff จากอาจารย์เรลี่มานะครับทุกคนแล้วหลังจากที่ buff นะครับผม wave 80ก็เหมือนการเดินเล่นที่หน้าบ้านตัวเองนะครับแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับตอนนี้โอ้โหมอนเลือดประมาณ กี่ล้านวะเนี่ย30กว่าล้านเอ๊ะทำไมบอลมันบางแปลกๆวะมันดูทรงแบบมอนบางๆไม่รู้อ่ะแบบเลือดมันน้อยว่ะแล้วหรือว่าเขาปรับใหม่วะเนี่ยปรับเลือดมอนใหม่วะเนี่ยออสตาฮะแต่ว่าก็นั่นแหละครับก็ช่างมันเถอะรู้แค่ว่าทีมนี้โหดก็พอนะครับว่าตอนนี้คือเรายังจัดการมอนที่ wave 81ได้แบบโคตรชิลหรือว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่โหดที่สุดเป็นทีมแบบสถิติใหม่ของช่องเรานะครับเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดที่เราไปได้ไกลสุดก็คือตอนเล่นกับฟิลนะน้องฟิลชิโรโบก็คือได้91 wave ปะวะหรือกับพี่เอกวะประมาณ91แต่ว่าถ้าผมเล่นคนเดียวเนี่ยน่าจะได้ประมาณ87 wave นะครับซึ่งผมมองแล้วตอนนี้เนี่ยเราไปได้ไกลกว่า87แน่นอนงั้นก็แสดงว่าทีมนี้น่าจะเป็นทีมใหม่ที่โหดกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมอาจารย์เรลี่กับอาจารย์มิฮอครวมพลังโคตรสุดโอเคครับทุกคนตอนนี้ที่ wave 85นะครับผมก็ยังไม่เห็นแววที่ป้อมเราจะแตกเลยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าตอนนี้มอนก็เริ่มที่จะดันออกมาข้างหลังกันแล้วนะครับทุกคน แล้วก็อาจารย์เรลี่เนี่ยผมดูแล้ว8ตัวก็น่าจะวนไม่ทันนะครับเราจะต้องขายอาจารย์เรลี่นะครับทุกคนเพื่อที่จะวางใหม่นะครับวางแล้วก็ buff ใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ตัว buff เราก็เหลือเยอะอยู่ทุกคนแล้วก็ ป้อมก็คงใกล้จะแตกแล้วนะครับตอนนี้มิฮอคเริ่มที่จะหันตีไปแล้วนะครับเริ่มที่จะจัดการไม่ได้แล้วเพราะว่าเริ่มตึงแล้วอาจจะไปได้สัก87นะผมว่าตอนนี้86แล้วนะครับมาถึงตรงนี้ผมดูทรงไม่ไป88ไหวว่ะเพราะว่าช่วงหลังๆนี่คือมอนมันวิ่งไวมากนะครับทุกคนเราอาจจะเคลียร์มอนไม่ทันแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปได้หรือเปล่า88นะครับ87ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันครับทุกคนนี่ครับ แล้วตอนนี้ก็คือโอ้โหเดี๋ยว87ก่อนเดี๋ยวเฮ้ย87ก่อนอุตส่าห์การันตีไว้ไอ้เหี้ยมันจะเข้าไปแล้วเนี่ยโอเคครับ87เรียบร้อยครับ88ไม่ไหวแน่นอนครับถ้ามันมาทรงนี้แน่นอนนี่ครับ87เจ็ดโคตรเอาถือว่ามาได้ไกลมากนะทีมนี้คือเกินคาดมากๆผมคิดว่าอาจจะสักแบบ80อะไรเงี้ยแต่ว่าใกล้กว่า80แล้วมาถึง87เลยโอ้โหเฮ้ย หรือว่าจะได้ลุ้นวะทุกคน หรือว่าเราจะได้ลุ้น88หรือเปล่าโอ้โหโกคูไม่น่ารอดแล้วว่ะเฮ้ยรอดเฉยรอดได้ไงอะ เฮ้ยรอดเปล่าโอ้เชี่ยอุ้ยหน้าบ้านเอามีลุ้นมีลุ้นครับทุกคนแบบนี้มีลุ้น88เอา88เฉย 88 แบบงงๆครับทุกคนแล้วก็เข้าบ้านไปแล้ว เฮ้ย งงจัดไอ้เหี้ย88 เฉย โอ้แล้ว damage คือ 19B นะครับทุกคนประมาณ 20B แล้วอ่ะ 20B แล้วแหละ โอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมศิษย์อาจารย์โจรสลัดนะครับ ก็ไปได้ทั้งหมด 88 wave ไอเชี่ยโคตรเยอะถือว่าเยอะมากนะทีมนี้ ถ้าไปย้อนดูจริงๆเนี่ยแทบจะไม่มีทีมไหนเลยนะที่สามารถที่จะมา wave 88 ได้นะครับทุกคนแต่ทีมนี้ทำได้คือแม่งโหดสุดๆไปเลยยกให้โนหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู damage กันบ้าง เมื่อกี้เราทับไป20B เราจะได้เพชรมาเท่าไหร่นะครับผม อุ้ยได้เพชรมา 8,000 เพชรครับทุกคนโคตรเอาเพชร damage ตันอย่างวะเนี่ยน่าจะยังไม่ตันเลยนะโหเล่นตาเดียวแม่งได้เพชร 8,000 เพชรโคตรเวอร์ All Star สุดยอดโอเคครับสำหรับใครที่ชอบทีมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับรวมไปถึงคนที่แบบเป็นแฟนวันพีชนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับวันพีชลงมาอีกแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกัน